คุณได้จับตัวเองบ้างไหม ผมมั่นใจว่าไม่ได้จับนะครับ น้อยมากนะที่เราจะทำได้ คุณจะทำได้ก็ต่อเมื่ออะไรรู้ไหม ก็ต่อเมื่อคุณจริงจังมากพอ แล้วคุณจะจริงจังมากพอ ก็ต่อเมื่ออะไรรู้ไหม คุณลงทุนหรือจ่ายเงิน <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะ ตัวผมเองเป็นนะครับ ถ้าเราผมไปเล่นฟิตเนสอย่างเงี้ย ถ้าช่วงไหนมีโปรโมชั่นเล่นฟรี หรืออะไรเงี้ย ผมก็ไม่จริงจัง หรืออะไรที่เราได้มาฟรีๆ เราก็จะไม่จริงจัง อาหารที่ได้ฟรีๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะรู้สึกว่ามันโอเค มันมีประโยชน์ มันมีประโยชน์ แต่เอาไว้ก่อน มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ถ้าเสียเงินปุ๊บ เราจะเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันฉันลงทุนไปละ ฉันลงทุนเปิดกิจการไปละ ฉันก็อยากให้มันเจริญรุ่งเรือง แต่ลองมีคนโยนกิจการให้คุณสิ คุณก็เปิดไปอย่างนั้นแหละ เพราะไม่ได้ลงทุนอะไร เชื่อผมเถอะครับ มันคือการเห็นคุณค่านะครับ เพราะฉะนั้นตัวคุณเหมือนกัน ผมไม่ได้พูดในเรื่องของการจ่ายเป็นเรื่องของตัวเงิน ตัวคุณเหมือนกัน ถ้าคุณเรียนรู้ว่าตอนนี้คุณมีอะไรอยู่บ้างในตัวเอง ศักยภาพอะไรบ้าง หรือมีอะไรที่คุณยังไม่ได้รู้เกี่ยวกับตัวเองบ้าง ผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่รู้เกี่ยวกับตัวเองเยอะนะครับ แต่รู้เรื่องที่อยู่ใน Facebook เยอะกว่าเรื่องตัวเองอีกบางที ผมคือหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะครับ เคยเป็นคนแบบนั้นเหมือนกันที่รู้ทุกอย่างนะครับ ยกเว้นภายในตัวเอง เลยดึงพลังออกมา ดึงศักยภาพที่แท้จริงออกมาไม่ได้นะครับ ผมเลยเริ่มเปลี่ยน และชีวิตเนี่ยมันก็จากหน้ามือ จากหน้ามือเป็นหลังมือ จากหน้ามือเป็นหลังมือ นั่นแหละนะครับ มาใครมาแล้วบ้าง ผมจะเริ่มด้วยกฎสากลที่คนโบราณรู้นะครับ ผมก็คิดว่าหลายๆคนก็คงจะเคยได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่นะ คนเฒ่าคนแก่ก็เคยพูด แต่กฎสากลที่คนโบราณเข้าใจเป็นอย่างดีเนี่ย มันคือกฎอะไร และมันหายไปไหนจากชีวิตเรานะครับ เราระวังหรือเรารู้เรื่องนี้น้อยไปหรือเปล่า กฎนี้เป็นกฎง่ายๆ แต่สำคัญและเราใช้ดำเนินชีวิตทุกวันนะครับ แม่กดได้กดดีนะ ของใหม่มันกดดีจริงๆนะ <laughs> แม่โอเค ก่อนที่จะเข้ากฎสากลนะครับ ไปแชร์ก่อนนะ ใครแชร์แล้วกดแชร์แล้วครับ ใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วกดแชร์แล้วอะไรล่ะแม่โอเค วันนี้ผมจะมีคำพูดของแคทเธอรีนนะครับ แคทเธอรีนเนี่ยก็เป็นตอนนี้ก็น่าจะเสียชีวิตแล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะครับก็เป็นผู้หญิงก็อายุเยอะแล้วแหละเขาก็สอนนะครับกฎบางกฎ ที่เราควรรู้นะครับและ ผมเองก็ใช้ด้วยนะครับผมเองก็ใช้มาน่าจะเป็นปีละหลายๆปีแล้วแหละครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เราไม่รู้ และมันมีข้อห้ามอะไรบ้างกับกฎนี้และกฎนี้มันใช้งานอย่างไร ถ้าคุณคิด หรือเคยได้ยินมาก่อนคุณก็คงจะคิดว่ากฎพวกนี้นะมันรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากมันไม่ได้อยู่นอกเหนือจากชีวิตเราเลยแต่มันอยู่ข้างในเราแต่เราไม่เคยรู้ตัว หรือเรารู้แหละ แต่เราใช้มันไม่ได้ นั่นแหละครับคือประเด็นอ่ะใครมาแล้วรายงานตัวหน่อยเร็วมาเดี๋ยวรอคนอีกสักแป๊บหนึ่ง นะครับใครมาแล้วรายงานตัวครับผม วันนี้ไลฟ์นะครับวันนี้ไลฟ์จริงๆนะเมื่อวานไม่ใช่ไลฟ์นะเมื่อวานเป็นเขาเรียกว่า rerun เป็นเทปบันทึกภาพเทปบันทึกโทรทัศน์นะโบราณนิดหนึ่งนะครับวันนี้จะพูดนะครับในเรื่องของอาชีพนะครับที่มีติดตัวคุณมาแต่คุณไม่รู้ และไม่ได้พูดเล่นนะ คุณทำเงินได้ทันที อันนี้เรื่องจริง นะครับแล้วก็เป็นแก่นแท้ของอาชีพทุกอาชีพเลยเดี๋ยวเราจะถ้าใครอยู่ถึงตอนกลางๆหรือท้ายๆผมจะมาเฉลยแล้วพอคุณรู้ไป คุณรู้เรื่องนี้แล้วอ่ะคุณลองสังเกตตัวเอง แล้วคุณลองใช้อาชีพที่ผมให้ไป นะครับแล้วคุณลองสังเกตรอบๆข้างตัวคุณ ทุกคนอยู่ในกฎหรืออยู่ในอาชีพนี้หมดเลย แต่ทุกคนกำลังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจนะครับไม่แน่ใจว่าไมค์นี้มันติดหรือเปล่าช่างมัน นะโอเค กลับมาที่ คุณแคทเธอรีนนะครับแคทเธอรีนเนี่ย เขาบอกว่าพี่หงบอกแชร์แล้วนะโอเคแคทเธอรีนเขาบอกว่า ความเจริญ อันนี้สำคัญนะสำคัญนะดึงนะคีย์นี้สำคัญนะครับทุกคนเลยนะ ใครอยากเจริญบ้าง เจริญรุ่งเรือง ใครอยากเจริญพิมพ์ว่าอยากเจริญ ใครอยากเจริญพิมพ์คำว่าอยากเจริญหน่อยเร็วๆมาก่อนที่จะ เข้าคีย์สำคัญนะครับของแคทเธอรีนนะครับวันนี้จะยาวๆนะมีกี่หน้าเนี่ย ถ้ามัน ไม่ดึกไปผมก็จะวันนี้เตรียมมา1 2 3 4เตรียมมา4หน้าจริงๆมี5หน้านะครับแต่หน้าอีกหน้าหนึ่งมันลึกไปนิดนึงนะครับโอเคแชร์แล้วค่ะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับคุณแนนนะครับขอบคุณนะแชร์แล้วนะเยี่ยมนะครับทุกคนจ่ายค่าเรียนมาเรียบร้อยแล้วนะใครอยากเจริญบ้างพิมพ์คำว่าอยากเจริญเจริญรุ่งเรืองอ่ะใครๆก็อยากบางคนก็แปะสติกเกอร์แปะไว้หน้าบ้านใช้คำนี้ได้อย่างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฟุ่มเฟือยมาก แต่ก็เป็นคำที่ดีใช่ไหม ใครอยากเจริญรุ่งเรืองบ้างครับ มันมีเทคนิคนะครับ ที่คุณแคทเธอรีนบอก แล้วมันจะสอดคล้องกับที่ผมพูดเสมอ เจริญรุ่งเรืองพุ่งพุ่งขึ้นไปนะ เราชอบไปขอนะ ให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง เขกหัวสักที ได้วัตถุมงคลดีๆก็ดีนะ ผู้ชายหลายคนก็ชอบนะ วัตถุมงคล ชอบสักชอบอะไรนะ พี่เอ๋บอกอยากเจริญใช่ไหมใครๆก็อยากเจริญ อยากให้ครอบครัวเราเจริญด้วย อยากให้คนที่เรารักเจริญด้วย คราวนี้ คุณแคทเธอรีน นะครับ เขาก็เป็นผู้หญิงสาวที่อายุเยอะมากละ เขาก็สอนนะ แต่เขาสอนกฎที่เป็นกฎโบราณนิดนึง อาจจะโบราณนิดนึง แต่ก่อนจะไปถึงกฎโบราณเนี่ย สิ่งที่เขาสอนเนี่ย มันก็ตอกย้ำในเรื่องของจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกด้วย นะครับ เรื่องของจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกด้วย ใครที่ยังไม่ทราบเรื่องนี้ เท่ากับว่าคุณยังใช้ชีวิตไม่คุ้มนะ ผมบอกเลย ถ้าคุณไม่ทราบเรื่องจิตสำนึก จิตใต้สำนึก คุณยังใช้ชีวิตไม่คุ้มนะ บางคนบอกว่า เอ้ย มีเงินแล้ว ใช้ชีวิตคุ้มแล้ว คุณรู้ไหมว่าตอนช่วงที่ผมมีเงินอ่ะ คุณรู้ไหมว่า ตอนได้ไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะ แล้วผมไม่รู้เรื่องเนี้ย จิตสำนึก จิตใต้สำนึก ผมเหมือนเอาชีวิตไปทิ้งทิ้งขว้างๆ จะไปกี่สิบวัน จะเปิดกี่สิบกิจการ จะมีความซาบซึ้งใจ ดีใจ เศร้าใจ เสียใจแค่ไหน ผ่านเหตุการณ์อะไรมา คุณรู้ไหมว่า ผมรู้สึกเสียดายมากช่วงเวลานั้น เป็นช่วงที่ผม มองข้ามเรื่องจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกไป แล้วก็จะใช้แต่เรื่องของกฎแรงดึงดูด จะใช้ แต่มันจะมา แล้วก็มาแบบพยายาม มาแบบผิดเพี้ยนบ้าง มาแบบไม่ตรงล็อกบ้าง มาแล้วมันมีข้อดีนะ แล้วก็มีข้อเสียด้วย ความเจริญรุ่งเรืองของตัวคุณ คือการเตรียม จิตใจถึง 98 อย่าง และการกระทำภายนอกอีกแค่ 2 อย่าง อ้าว แล้วทำไมเมื่อก่อนมีคนบอกว่าเจริญเนี่ย ต้องอะไร ขยัน ตั้งใจ เขาเรียกว่าอะไรอะ ออกแรง เวลาต้องสูญเสียทุกอย่างเลย ถึงจะได้คำนี้ ความเจริญรุ่งเรืองของคุณ คือการเตรียมจิตใจถึง 98 98 ผมให้เป็นเปอร์เซ็นต์ เขาบอก 98 อย่าง สมมุติคุณจัดเรียงทุกอย่างบนโลกใบนี้ ถ้าคุณอยากจะออกแรงสักนิดนึง ออกแรงทำอะไรหน่อยนึง ออกแรงอ่ะ คุณออกแรงในจิตใจถึง 98% และออกแรงภายนอกแค่ 2% แรงดูดต้อง ฉันไม่เห็นได้อย่างที่ต้องการเลยฉันขยันมากแล้วนะฉันอยากมากพอแล้วนะทำไมยังไม่ได้ ก็คุณออกแรงถึงคุณใช้แรงอ่ะเนี่ย 98% และคุณก็ดึงดูดแค่ 2% มันผิดนะครับแบบนี้ผิดนะแต่คุณต้อง ดึงดูด หรืออยู่ข้างในคุณอะจิตใจอะถึง 98% ตรงนี้ และออกแรงนะครับ ออกแรงแค่ 2% ชอบไหมแบบนี้ ถ้าเราทำแบบนี้ได้ชอบไหมออกแรงแค่ 2% อะ สวัสดีคุณธัญศินีด้วยนะครับชอบไหมถ้าสมมติมันเป็นจริงขึ้นมาล่ะ แต่อันนี้โดน confirm น่าจะประมาณ ตอนนี้เขาน่าจะเสียแล้วนะครับน่าจะอายุเขาน่าจะถ้าอยู่ถึงตอนนี้ก็100 กว่าปีก็อาจจะ สอนคนมาเยอะนะคุณแคทเธอรีนนะครับ ชอบไหม ออกแรงแค่ 2% ใครชอบบ้างออกแรง 2% ใครชอบบ้าง และทำงานภายในถึง 98 อย่างหรือ 98%